กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับจ่าบังลมโชยสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแต่วันนี้ไปแบบไม่ได้วางแพลนใดๆนะครับ ไปเพราะว่าเป็นวันเกิดของภรรยาของผมนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปรับชมกันได้เลยครับ ในระหว่างทางนะที่ผมจะไปประจวบนะครับผมจะชอบมาตรงเนี้ย เป็นเส้น300ยอดเส้นด้านในนะครับมันก็จะผ่านเขาด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้เส้นทางนะว่าเดี๋ยวพอผ่านหมู่บ้านนะบรรยากาศดีมากนะครับแต่ว่า ไม่ได้ไปแวะตรงชายหาดนะเดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านตรงเนี้ยผมชอบมากเลย เห็นไหมบรรยากาศโอ้โหเขารอบด้านเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะไปทางซ้ายเนี่ยมันจะมีซอยเข้าไปทางซ้ายได้ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าหาด300ยอดนะเนี่ยมันเข้าไปตามซอยได้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงมันก็จะเป็นอุทยาน300ยอดแล้ว และแล้วตอนนี้ก็ถึงตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับดูด้านหน้าโน่นเมืองสามอ่าวแล้วก็ที่สำคัญวันนี้วันที่13กันยานะครับ มันตรงกับวันงานด้วยเขาเรียกว่างานมหัศจรรย์เมืองสามอ่าวแต่ว่า ยังไม่รู้รายละเอียดนะเพราะว่าเพิ่งเห็นป้ายเมื่อกี้นี่เลยนะครับตั้งแต่มันงานมันเริ่มวันแรกคือวันนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดถึงวันไหนนะเดี๋ยวเห็นป้ายแล้วเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ นี่ดูบรรยากาศโดยรวมโน่น โอเคนี่ วันนี้วันศุกร์นะ ส่วนที่พักผมอะมันจะอยู่ ตรงริมหาดเลยนะครับเขาเรียกว่าหาดประจวบนะ ชื่อ ห้องพักก็คือ อะไรนะโฮสเทล126นะครับ
เขาเปลี่ยน นี่ไงก็
นี่มันจัดที่ศาลากลางประจวบเลยนะดู เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวมาเดิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูงานให้นะครับ งานมันมีตั้งแต่วันที่13ถึงวันที่22กันยานะครับเนี่ยก็จะมีเนี่ยป้ายเดี๋ยวดูนะ มี เอไมทองคำมีใครต่อใครมาเนี่ยไม่รู้จักเลยสักคน
พูดทำไม เราพูดทำไม
เนี่ยมันก็จะยาวไปถึงชายหาดเลย
นี่ไงมหัศจรรย์เมืองสามอ่าวงานกาชาดจังหวัดอ๋อ
มันมีอ่าวอะไรบ้าง
งานกาชาด
มีอ่าวอะไรมั่งอ่าวมะนาวอ่าวประจวบ และอ่าวอะไรอีกอ่าวอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ่าวน้อยอ่ะใช่ไหมอ่าวน้อย เออนั่นแหละ
นี่ไงเขามีงานนี่ไง เนี่ยเขากำลังมีงานนี่ไง
อ๋อมันก็เลียบชายหาดยาวไปถึงนู่นเลยมั้ง
เนี่ยเขามีงานใส่ผ้าเหลืองผูกกัน
อ่ะแล้วก็ผ่านเข้าตัวเมืองก่อนนี่มีบรรดาพี่ๆน้าๆป้าๆแต่งตัวกันสวยๆเลย
สาวสวย สาว สาวสวย
จ้ะเฮ้ยแต่ว่าบรรยากาศเริ่มละครึ้มมาเลยอะ
เปิดงานวันแรกไง
เปิดงานวันแรกก็ครึ้มเลย อ่ะเดี๋ยวดูติดตามกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราไปที่โรงแรมเอาของไปเก็บก่อน ตอนนี้อ่ะบ่ายสามครึ่ง
นี่ไงถึงนี่นี่ไง นี่ไงทางเข้างาน
แต่ว่าตำรวจกำลังเรียบรวมแล้วเฮ้ยเรามาเที่ยวแค่นี้เขา ตั้งแถวรอเราเลยเหรอวะ โอเค อ่ะเดี๋ยวตัดไปที่ ห้องพักผมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศดีๆนะครับ ไป โอ้โหวันนี้เขามีงานอะไรกันก็ไม่รู้ นี่นะใกล้จะถึงโรงแรมแล้ว พอดีเมื่อกี้มาติด มันมีงานนะครับมีงานย่านเก่า เป็นซอยแบบเป็นซอยของเมืองเก่านะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะพาไปเดิน กับงานตรงนู้นงานมันติดกันไปหมดเลยอะรวมถึงงานข้างในตัวอะไรนะในตัวกองบินก็มีงานด้วยนะวันนี้
กองบิน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืองานอะไรเดี๋ยวเราไปเข้าห้องพักเราก่อนดีกว่า แต่อยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละ
ข้างหน้าเลยไปอีกใกล้ถึงแล้ว เลยอันนี้ไง นี่ไงข้างหน้านี่ไงที่มีโต๊ะอ่ะ เนี่ยข้างหน้านี่ไงที่มีโต๊ะอ่ะสีขาว
ถ้างั้น พี่ก็ต้องจอดตรงนี้ดิ
ใช่ นี่ไง
นี่เหรอ
อืม นี่แหละ
โอเคยังไม่ต้องเอาของลง
เดี๋ยว
แล้วตอนนี้ก็ถึงเป็นเกสต์เฮาส์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโฮสเทล126นะบรรยากาศอยู่ริม ทะเลเลยนะครับอันนี้เป็นอ่าวประจวบนะครับส่วนตรงนู้นก็เป็นสะพานปลานู่นสีแดงๆนั่นนะ นี่นะครับ ดูบรรยากาศ นี่นะ นี่ โฮสเทล126 Cafe and Bar นะครับข้างล่างมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟนั่งชิลๆนะตรงนี้นะครับ นี่ บรรยากาศ
มันจะกัดนะเหมือนจะกัดนะ
นู่น มีตัวมาต้อนรับแล้ว
เออมันจะกัดนะ
<laughs> มีพนักงานต้อนรับ นี่หันออกไปก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้เลย เป็นวิวทะเลแบบนี้นะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลย นะครับ ส่วนเราเดี๋ยวจะพักด้านบนนะครับ
ไม่ได้
ก่อนอื่นนะครับเราก็ถอดรองเท้าก่อนนะแล้วก็เดินขึ้นมานะครับ ที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมจะอยู่ด้านนี้นะก็เดินขึ้นมาปุ๊บจะเจอห้องโถงแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นโซนให้นั่งวิวบรรยากาศแบบนี้ หันออกไปด้านข้างก็จะเห็น นะครับจะเห็นวิวทะเลแบบนี้นะครับ โซนด้านนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นห้องรวมนะครับเป็นห้องไว้สำหรับนั่งเล่นนั่งคุยมีหม้อกาแฟให้นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเล่นเนี่ย ไว้แบบว่ามานั่งเล่นรวมกันนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ นะครับเป็นห้องน้ำรวมเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูนะ ก็จะเดินออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โซนห้องน้ำนี่จะเป็นแบบนี้ นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ในห้องน้ำสภาพสะอาดมากเลยนะฮะน่าจะมีการเรโนเวทมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ นะครับ มี2ห้องนะมี2ห้องเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นห้อง A5 นะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิวก็จะเป็นวิวเมืองนะครับ เดินต่อมานะครับอันนี้ก็คือ A4 นะครับ ตัว A4 นี้ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นวิวทะเลแบบนู้นเหมือนกันนะครับ ชั้นบนเนี่ยจะมีแอร์ทุกห้องเลยนะครับชั้นล่างก็มีแอร์นะแต่ว่ามันจะไม่เห็นวิวอะไรนะครับก็คือว่าถ้ามาเนี่ยจองข้างบนเนี่ยวิวสวยโดยเฉพาะนะครับห้อง A1 กับ A2 วันนี้นะครับผม จองของห้อง A1 ไว้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศนะ นี่ครับ วิว A1 บรรยากาศแบบนี้เตียงแบบนี้หันหน้าออกทะเลนะครับ นะมีแอร์เหมือนกัน บรรยากาศแบบมินิมอลมินิใจ นะครับ บรรยากาศวิวทะเลแบบนี้นะครับ หันออกไปนี้ก็จะเห็นอ่าวเป็นอ่าวประจวบนะครับแล้วก็ นี่นะครับ มองไปทางซ้ายนะครับตรงนู้นเป็น เขาเรียกว่าสีแดงๆนั่นนะเขาเรียกว่า เป็นสะพานปลานะครับ ตรงนู้นตอนเย็นเราไปนั่งตกหมึกได้นะครับตอนกลางคืนเนี่ยคนตกหมึกกันเพียบเลยนะตกหมึกได้นะครับแล้วก็ ทางตรงนู้นเขาก็จะมีงานเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่มีรถตรงนี้เขาก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด250 บาทนะครับ ที่นี่อย่าลืม ที่นี่เขาก็มี นี่มีตู้เย็นตู้เล็กให้ด้วยนะครับ นะ บรรยากาศถือว่าโอเคสวยงามนะครับ บรรยากาศอบอุ่นดีนะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศด้านล่างของที่พักที่ผมพักอยู่นะครับ มันก็จะเป็นมีอาหารให้กินนะครับ แล้วก็มีทั้งกาแฟมีทั้ง เครื่องดื่มหลายๆอย่างนะครับ บรรยากาศก็จะติดถนน แล้วก็ข้ามถนนไปก็จะเป็นทะเลเลยนะครับ ปากอ่าว เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับ นะบรรยากาศวันนี้คนเยอะมาก นะ เพราะว่ามันมีงาน 2-3 งานซ้อนกันเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะ แล้วก็ที่นี่นะ ก็ feel อ่ะ มันจะเหมือนกับ มาพักบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
ที่สั่งอะไรบ้างเลย
นะครับ feel ที่นี่นะครับ ในการพักเนี่ย มันจะ feel เหมือนกับเรามาพักบ้านญาติพี่น้องหรืออะไรเงี้ย ก็คือ วิวมันดีอ่ะ feel ดีนะครับ นี่แล้วก็ นะฮะ บริการเขาก็ดีนะ แถมมีน้องหมาด้วย เดี๋ยวจะถ่ายน้องหมาให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือผู้ดูแลร้านนะครับ น้องไข่ตุ๋น แต่หน้าตาเหมือนจะเอาเรื่องอยู่แล้ว นั่นไงว่าแล้วถอยดีกว่า นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศชายหาดนะ ลมสงบมากเลย คลื่นนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ นี่ดูนะเขากำลัง จะเอาเรือออกนะครับ ตอนนี้เขาก็เตรียมเรือไดหมึกกันแล้วนะ พอเวลาตกกลางคืนเดี๋ยวเขาก็จะขับเรือออกไปไดหมึกด้านหน้าเนี่ย เห็นพี่เจ้าของ โรงแรมนะครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวตอนกลางคืนนะตรงนี้เขียวหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไดหมึกกันช่วงนี้หมึกเข้าพอสมควรนะครับ นี่ก็คืออาหารที่ผมได้สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหอยแครงลวกนะครับ อันเนี้ย เยอะขนาดเนี้ย120 บาท นี่ แล้วก็อันนี้เป็น สามหมึกใช่ไหม แล้วก็อันนี้
หมึกสามอ่าว
อะไรนะ
หมึกสามอ่าว
หมึกสามอ่าวนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น แกงส้
แกงส้มชะอมใส่ปลา
มชะอม แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นใส่ปลานะ ปกติจะเป็นใส่กุ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับพอดีว่าวันนี้มันมีฝนตกปล่อยๆลงมานะ แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ฝนมันตกหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เริ่มกลับมาตกปล่อยๆอีกแล้วนะ แต่ดู คนเยอะมากเลยนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ โอ้ยลงเม็ดอีกแล้วลุงนี้เอาร่มมาด้วยดีกว่า
โอ้ยอิ่มมาแล้วมองอะไรก็ไม่ค่อยน่ากิน
ฮะทำไมนะ
อิ่มมาแล้วมองอะไรก็อิ่ม เหมือนมองอะไรไม่อร่อย บอกแล้วไม่น่ารีบกินมีของกินเพียบเลย
ดูเลย ฝนมันโดนเลน
แล้วมันเป็นไรปะล่ะ
ไม่ได้เป็นไรหรอก บรรยากาศดีนะแต่ว่าฝนมันลงเม็ดอ่ะ ของกินเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีทั้งปลาเผานะของทะเลนี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ทะเล
เนี่ยแล้วมันก็ยาวไปจนถึง นั่นแหละเขาลูกนู้นน่ะ
ลูกไหน
นู่นน่ะข้างหน้านู้นน่ะ
ไหนอะ
โอ้ นู่นน่ะกัน
วุ้นไหน ปลาทะเลทอดด้วย นู่นนู่นนู่นอิสลามนู่น เขามางานอะไรที่สีเดียวกันด้วยอ่ะ
โอ้โหเขามาเป็นธีมสีเหลือง ดูนู่นดูนู่น
งานอะไรต้องเป็นงานหรือมาเที่ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดิ อุ้ยฝนตกนะเนี่ยก็ยัง
เออ มันลงเม็ดอ่ะมันลงเม็ดเยอะเหมือนกัน
ไม่มา
แต่คนก็เยอะนะ
อ๋อตรงนู้นเขามีไอ้นั่นแล้วหลังคาแล้ว
เออ
นี่ไงเพื่อนเนี่ย
เอ้า เดินไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เดิน
กันเร็วจัง
อ่ะ
ไปจอดรถตรงไหนคะเนี่ย
นี่ก็ กลับมารวมกลุ่มกับเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะนี่ โอเคนะอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่สมัยเป็นพลทหารด้วยกันนะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวตามไปดูได้นะครับช่องบัง จะบังลมโชย <laughs> เออ
ช่องอะไร YouTube
YouTube
ฮะ
เออ เออทำไปงั้นแหละ นี่ มีรองเท้ามีทุกอย่างอะ วันนี้ก็ให้ เจ้าถิ่นก็พาเที่ยวหน่อย ให้เจ้าถิ่นก็พาทัวร์
ลง YouTube จริงอ่ะนี่เดินมา
จริง จริง
นี่เดินมาหรือขี่รถมา
นี่โซนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานอะไรนะ
กาชาด
อ่ะตรงนี้ก็เป็นงานกาชาดเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาโซนตรงนู้นมันจะเป็น
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน คือวันเนี้ยมันมี3งานติดๆกันเลยใช่ป่ะ เออมีทั้งถนนคนเดินมีงาน อะไรวะ ไอ้ตรงนู้นอะ
ไอ้นู่นอะไรถนน
ถิ่นเก่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออแล้วก็ตรงนี้
ถนนวัฒนธรรมถนนวัฒนธรรม
อืม
เก่า คนเยอะ
คนเยอะมากอะแน่นมากแต่ว่าวันนี้ดีอย่างที่ว่าด้านบนมันมีหลังคานะครับมันทำให้เดินได้
สนใจต่ำนะ
ข้างล่างมีพื้น
ฝนกลับมาตกอีกแล้ว เออ ร้านอิสลามก็มีนะครับ แล้วก็ โอ้มีทุกอย่างอ่ะ โดยเฉพาะของทะเลนี่ที่นี่ก็โคตรสดเลยนะ ปลาหมึกอะไรเงี้ย นะสดมาก ตรงนี้การจราจรหนาแน่นเลยนะครับ ต้องซื้อตั๋วก่อน
9 บาทสวยครับถึงต้องครับ9
นู่น
บาทนะครับ รถไปตามที่ชัดได้รถ
ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วนู่น
จากผู้9 บาทเป็นเพื่อนเพื่อนครับบีบแต่ตรงไปนะ9
ไอ้
บาทนะครับ
เมียกูเพิ่งจะโต
50 บาท2ที่ได้ได้2 2 บาท1ใบครับ
เดี๋ยวเบาหวานขึ้น เดี๋ยวเบาหวานแม่งขึ้น เดี๋ยวให้เมียเล่นคนเดียว เดี๋ยวเมียผมจะเล่นคนเดียวนะครับเดี๋ยวให้เมียผมเล่นเพื่อนมันไม่มีใครเล่นเลยนะ
ด้านหน้า9 บาท50 บาทสามส่วนครับรอบใหม่จะคอยครับ50 บาท2ที่ได้ได้2 คน2 บาท1ใบฮะ
เอาแล้ว
เดินตรงย่างมาเรื่อยๆ50 บาท3ส่วนครับ50 บาท2ที่ได้ได้2 คน2 บาท ด้านหน้า9 บาท50 บาท3ส่วนครับ โอ้มาดูครับ รอบบ่ายเต็มตัวตัดต้นออกมา50 บาท2ที่ได้ได้2 2 บาท1ใบฮะ ด้านหน้า9 บาท50 บาท เอารอบที่จัดได้ขอบคุณมากครับใช้ของไปได้ด้วยโทรศัพท์มือถือแม่บอกครับเก็บไว้ให้หมดนะเอาของให้มาทีมงานไปได้ชอบเนาะ รอบใหม่รอบที่ตัวเก้าไม่ไปครับเชิญครับ เดินตามเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับสาวสวยครับ